ทุกวันนี้เนี่ยผมว่าองค์กรน่าจะมี network มีเครือข่ายกันภายใน เพื่อให้พนักงานเข้าถึงแอป เข้าถึงข้อมูลเข้าถึง Database ขององค์กรได้โดยที่ network ภายนอกไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ว่าปัญหาของการ work from home ในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะคือต้องไปใช้ VPN ทีนี้พอใช้ VPN เนี่ยมันก็มีปัญหาตามมาอีกว่าระบบมันติดบ้างไม่ติดบ้าง Error บ้าง config ยาก config ช้า เป็นปัญหาทั้งฝั่ง ไอ ที ที่ต้องมานั่งรีโมทแก้ปัญหาให้พนักงาน หรือพนักงานที่อยู่ที่บ้านก็ทำงานไม่ได้ วันนี้ครับผมมีโซลูชัน VPN จาก Aruba ที่ค่อนข้างง่าย ใช้เวลา setup ไม่นานมาเล่าให้ฟังครับ โซลูชันแรกครับคือ Aruba อาร์ เอ พี หรือ Remote Access Point มันคือการเอา Access Point ไปตั้งไว้ที่บ้านเสียบสายแลนเท่านี้เราก็สามารถ VPN เข้าไปใช้ Network ของบริษัทได้โดยที่ผู้ใช้งานอย่างเราๆเนี่ยไม่ต้อง setup ไม่ต้องอะไรมากวุ่นวายแค่ล็อกอินเท่านั้น เพราะว่า อาร์ เอ พี ของ Aruba เนี่ยครับเขาถูกออกแบบมาให้ config ให้ตั้งค่าง่ายมากที่สุด แอดมินองค์กรเนี่ยเป็นแค่ตั้งค่าเอาไว้ใน Controller แล้วกรอก แมค address ของ เอ พี เข้าไปในระบบ Controller เท่านี้โดยที่ไม่ต้องแกะกล่องเลยด้วยซ้ำขณะที่การตั้งค่าให้ Access Point กลายเป็น Remote Access Point นะครับ แอดมินแค่เสียบสายแลนแล้วก็ล็อกอินด้วยรหัสผ่าน default เลือกที่เมนู Maintenance แล้วก็เลือก Convert แล้วเลือกตัวแปลง เอ พี ให้เป็น Remote เอ พี Managed by Mobility Controller แล้วก็ใส่หมายเลข ไอ พี หรือโดเมนของ Controller ในบริษัทเท่านี้เอง ที่เหลือ เอ พี จะ config ตัวเองด้วยการดึงค่า config มาจาก Controller ดาวน์โหลด Firmware Setting ตัวเองทุกอย่างใช้เวลาไม่กี่นาที ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเราก็สามารถไป setting ตัวอื่นได้ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสามารถ setting Access Point ให้เป็น Remote Access Point ได้นับ สิบ สิบ ตัวเลย อย่างรุ่น เอ พี สองศูนย์ห้า เอช ที่อยู่ในมือผมเนี่ยมีช่องเสียบ ยู เอส บี ก็คือรองรับ dongle สี่จี สามารถเชื่อมต่อ สี่จี ได้สำหรับพนักงานที่อยู่บ้านที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีไฟเบอร์ ก็คือสามารถใช้ สี่จี ในการเชื่อมต่อ VPN เข้ามาในบริษัทแทนก็ได้ หรือใช้ไฟเบอร์ของที่บ้านเป็นลิงก์หลัก แล้วก็มี สี่จี เป็นลิงก์สำรองกรณีที่ไฟเบอร์ดับไฟเบอร์ร่วงก็ได้เช่นกัน ก็คือมั่นใจได้ว่าเราสามารถทำงานจากที่บ้านได้ไร้รอยต่อไม่มีสะดุดไม่มีติดขัดอะไรเลย แม้จะดูง่ายนะครับ แต่ว่าตัว อาร์ เอ พี ที่ setup ตัวเองเนี่ยจะเชื่อมต่อกับ controller ในองค์กรผ่านโปรโตคอล IPsec ก็คือค่อนข้างปลอดภัยแหละ แล้วก็ประสบการณ์ทำงานประสบการณ์ใช้งานการเข้าถึงข้อมูล การใช้งานแอปเข้าถึง Database ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนและปลอดภัยไม่แตกต่างกับการนั่งอยู่ในองค์กรเลย ขณะที่ฝั่งผู้ใช้งานหรือฝั่งพนักงานอย่างเราๆเนี่ยไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์จะโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปแท็บเล็ตมือถืออะไรก็ตามเนี่ยจะต่อผ่าน Wi-Fi ก็ได้จะต่อผ่านสายแลนก็ได้ แค่ใช้ username password แบบ Single Sign-On ที่เชื่อมต่อกับ แอล ดี เอ พี ขององค์กรล็อกอินเข้าไปเหมือนอยู่กับองค์กรเท่านี้เอง ส่วนแอดมินก็สามารถมอนิเตอร์การใช้งาน สามารถตั้ง policy ตั้งกฎ firewall ต่างๆ ได้ไม่แตกต่างกันเลยครับ แต่สำหรับพนักงานหลาย ๆ คนที่ไม่ชอบทำงานที่บ้าน หรืออาจจะไม่ทำงานที่บ้านตลอด จะชอบไปนั่งร้านกาแฟ หรือไปทำ co-working space การพก เอ พี สักตัวนึงเนี่ยอาจจะลำบาก Aruba เขาก็มีอีกโซลูชันหนึ่งครับ ชื่อว่า วี ไอ เอ หรือ Virtual Internet Access พูดง่ายๆมันคือแอป VPN แค่แอปเลย รองรับทั้งบน iOS Android Windows macOS หรือแม้กระทั่ง Linux ก็มี VIA เนี่ยจะง่ายกว่า RAP เข้าไปอีก ลดความวุ่นวายความซับซ้อนลงไปอีก พนักงานเนี่ยเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปลงมา แล้วก็ล็อกอินด้วย username password ที่ถูกตั้งค่าเอาไว้ใน Aruba Controller เท่านี้เอง ที่เหลือแอปพลิเคชัน VIA เนี่ยจะจัดการให้ทุกอย่างก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของออฟฟิศได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะใช้ Wi-Fi ที่ไหนก็ตาม นอกจากความง่ายแล้วเนี่ย VIA ก็ปลอดภัยไม่แตกต่างกับการใช้งานในออฟฟิศเหมือนกัน เพราะว่าตัว VIA เนี่ยจะเชื่อมต่อผ่านโปรโตคอล IPsec หรือ เอส เอส แอล คือถ้า Wi-Fi ของร้านกาแฟหรือ Wi-Fi Co-working Space ที่เราไปใช้งานเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ IPsec ได้ ตัว Client VIA ก็จะเชื่อมต่อผ่าน IPsec ให้โดย default แต่ถ้าเชื่อมต่อผ่าน IPsec ไม่ได้ มันก็จะเลือกไปเชื่อมต่อผ่านโปรโตคอล เอส เอส แอล แทน ก็คือข้อมูลทุกอย่างที่วิ่งผ่านเครือข่ายวิ่งผ่าน VIA ถูกเข้ารหัสแน่นอน ลดปัญหาที่ฝ่าย ไอ ที จะต้องตามไป support ผู้ใช้งานลงไปอีกด้วย ส่วนความง่ายของแอดมินเนี่ยในการตั้งค่า VIA ก็ไม่แตกต่างกับการตั้งค่า Wi-Fi ให้กับผู้ใช้งานที่ออฟฟิศเหมือนกัน ไม่ว่าจะเวลาเข้าใช้งาน VIA หรือเวลาเลิกใช้งานดูแอปพลิเคชันที่เปิดปริมาณข้อมูลที่ใช้ หรือจะกำหนด policy ต่างๆเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันเลย คือถ้าแอดมินจะให้ policy ให้สิทธิ์ทุกอย่างของผู้ใช้งานผ่าน VIA เหมือนกับออฟฟิศก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยครับ จากที่ลองใช้งานมาเนี่ยเอาจริง ๆ เลยนะ คือมันง่ายกว่าหลาย ๆ ตัวในตลาดจริง ๆ ไม่ว่าจะฝั่งแอดมินในการคอนฟิกในการตั้งค่าทุกอย่างง่ายแล้วก็เร็ว ส่วนฝั่งผู้ใช้งานเนี่ยอย่าง RAP เนี่ยแค่เสียบสายแลนแล้วก็ล็อกอินเท่านี้เองไม่ต้องตั้งค่า VPN อะไรให้วุ่นวายด้วย ส่วน VIA ง่ายเข้าไปอีกแค่ดาวน์โหลดแล้วล็อกอินเท่านี้เอง สุดท้ายเนี่ยด้วยความง่ายความสะดวกสิ่งที่ VIA และ RAP ทำได้เนี่ยมันเหมาะกับการ work from anywhere คือไม่ได้แค่เหมาะกับการทำงานที่บ้านอย่างเดียว อย่าง VIA เนี่ยเราสามารถไปทำร้านกาแฟ co-working space ทำงานบ้านเพื่อน ใช้อินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ได้ ส่วน RAP เนี่ยโอเคละนอกจากทำงานที่บ้านแล้ว มันอาจจะเหมาะกับกรณีที่องค์กรจะต้องไปตั้งออฟฟิศย่อยตั้งสาขาลูกในต่างจังหวัด ก็คือสามารถใช้ RAP ไปตั้งได้ เช่นกัน config ง่ายๆ ไม่ต่างกันเลย จริงๆเนี่ยโซลูชัน VPN ของ Aruba ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่เหมาะกับช่วงโควิด สิบเก้า อย่างนี้นะฮะ หลายๆคนน่าจะทราบว่ากระแส work from home เนี่ยมันก็มาแรงค่อนข้างได้รับความสนใจตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วล่ะ การมีโซลูชัน VIA หรือ RAP เนี่ยช่วยให้การทำงานขององค์กร ช่วยให้การทำงานของพนักงานเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้น หรือองค์กรที่มีการใช้งาน VPN อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความยุ่งยากความวุ่นวายต่างๆทำให้พนักงานเป็นทุกข์กับการเชื่อมต่อ VPN เนี่ยฮะก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะในการอัปเกรดมาใช้งานโซลูชันของ Aruba ตรงนี้